คุณหมอทำผ่าตัดให้เหรอคะ เย็บแผลด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ทำแผลให้หน่อยค่ะ เลือดไหลแล้ว อันนี้อะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอามาวัดไข้เหรอคะ เอาวัดไข้
ไม่ใช่
เอาไว้ตรงไหน อ่ะใส่รักแร้โอเคค่ะ ยังไงต่อคะคุณหมอ
ค่ะเรา
ฮะ
ค่ะเรา
<laughs> จะได้อยากไปไหน
ไปตรงนี้
ไปอะไร
ไป ตรงนี้
ไปตรงนี้ ตรงนี้ เอาวัด โอ้วัดท้องให้คุณแม่ โอ้ย เป็นยังไงเสียง เอาใส่หูด้วยสิคะ ใส่หูฟังด้วยสิคะ
ไม่ใส่ให้หน่อย
นั่นแหละ ใส่เองก็ได้ค่ะ
ไม่ใส่ให้หน่อย
โอเค คุณแม่ใส่ให้ จึ๊บ ชึบ อ่ะ วัดไข้ค่ะคุณหมอ เออ อ่ะ วัดไข้ได้เท่านี้แหละค่ะ อ่ะ วัดค่ะ วัดตรงไหนคะ ตรงนี้ นี่เอาวัดไข้ออก อันนี้วัดหัวใจ โอเค เสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้หรือยังคะคนไข้
แต่ กลับบ้านแล้ว
โอเค goodbye คนไข้หน่อยค่ะ